ผู้ใหญ่นะครับนะ ล้านบางคนเขาเรียกว่าล้านลอยควายนะครับ <coughs> ล้านลอยควายนะล้านบางคนเขาเรียกว่าล้านลอยควายนะครับล้านลอยควายก็ก็จะเหมือนลักษณะที่ว่า บวกควายนะครับบวกควายเวลาควายมันเล่นน้ำนะ นะครับบวกมันมันเลี่ยมมับมามาบนะครับนะเหมือนคนเอาหัวไปทิ่มอ่ะนะครับน่าล้านลอยควายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเนาะ นะครับคนหัวล้านนะมองดูดิมองดู ใจไม่นิ่งนะครับเนาะไอ้พวกหัวล้านเนี่ยครับลุงมงคลได้สังเกตนะลุงมงคลก็ล้านไม่เยอะนะครับนะก็ก็ยังดีอยู่นะครับนะนะครับอันนี้ใจยังนิ่งอยู่นะบางคนนี่ใจไม่นิ่งเลยนะ นะครับหัวล้านเยอะๆนี่ใจไม่นิ่ง <laughs> ลุงมงคลนึกถึงเอ่อ อะไรทนายรัชพล นะครับเนาะโอ้ยนะครับเนาะ วันนั้นนะขึ้นไปดูเขานะ นะครับทนายรัชพลนะขึ้นไปดูบนเขา นะครับกับเอ่อ เอ่อทนายตั้ม เอ่อแล้วก็ทีมของเขานะครับอ่าขึ้นไปดูบนเขา นะครับ โอ้ยแดดร้อนมากไม่ได้เอาผ้าโปกหัวไปด้วยนะครับนะไม่ได้เอ่อทนายตั้มบอกว่าทำไมมาผ้าปิดหัวด้วยทนายตั้มห่วงใยนะครับไม่เป็นไรหรอกนะครับร้อนนะครับนะร้อนนะครับ โอ้ยพอที่ไหนได้พอตื่นเช้ามานะครับนะเออนะครับเออท่าน <coughs> ทนายรัชพลบอกว่ามาส่องกระจกโอ้หัวดำเลยนะครับนะ โอ้หัวดำเลยนะครับดีใจหมดนึกว่าผมขึ้นนะครับที่ไหนได้แดดเผามันลอกไงนะครับหนังหัวมันลอกนะครับนะเออมันโดนเหงื่อโดนเหงื่อแล้วก็แดดเผาโดนเหงื่อแล้วก็แดดเผาอ่ะนะครับมันดำมันเตรียมจะลอกนะครับนะเออทนายรัชพลมีผมอ่อยๆนะครับนะไม่ใช่ว่าล้านเหลี่ยมมับมามาบนะครับนะไม่เหมือนไอ้ไอ้นั่นนะไอ้อะไรนะ นะครับไอ้ ไอ้หมอผีอ่ะไม่เหมือน นะครับอืมแล้วก็ไม่เหมือนในสองร้อยคูณสองร้อยด้วยนะครับไม่เหมือน นะคนละอย่างนะครับคนละอย่างนะครับทนายรัชพลดีใจมากเลยนะครับนึกว่าผมขึ้น นะครับว่าส่องไปส่องมาส่องไปส่องมาเอ้าตายห่าแล้วนะครับมันไม่นี่หว่านั่นนายรัชพลบอก <laughs> ดำเกรียนเลยใช่ไหมเออนะครับมันเกรียนมันลอกไงหนังหัวมันจะลอกออกมานะครับ เออเหมือนเราไปเล่นน้ำอ่ะสงกรานต์นะครับเออโดนแดดโดนน้ำโดนแดดโดนน้ำเนี่ยหนังลอกเลยนะครับจะบอกให้ นะครับเออพอมันร้อนๆเนี่ยก็โดนแดดเอาน้ำสาดมาเนี่ยนะครับเย็นไงเดี๋ยวขี่รถไปอีกโอ้ยแดดเผาอีกนะครับนะร้อนนะโดนน้ำอีก นะครับเออหน้าเนื้อเนี่ยครับหนังลอกหมดนะครับ ท่านนายราชพลเนี่ยก็ ขึ้นเขาอ่ะเหงื่อหัวมันออกนะแล้วก็แดดก็เผาใช่ไหมเออพอเหงื่อแห้งแดดเผานะครับอืมนะครับแดดเผาแดดเหงื่อออกแดดเผาเหงื่อยุบ <laughs> แล้วก็แดดเผาอีกโอ้ยจบเลยนะครับ ลุงวันนี้นอนนานเหรอครับนอนเป็นเพื่อนนัดแทนนะครับอาสนามนัทพิวารม อ่าใช่ครับอ้าวนาแต่ยังไม่ขึ้นนะครับขึ้นหรือยังนาแต่ ไม่มีใครบอกเลยนะครับนะนาแต่ขึ้นหรือยัง <coughs> อ้าวขึ้นแล้วนะครับนะลุงมงคลก็ชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับนะเอาขึ้นแล้วเดี๋ยวไปฟังน้าแต่กัน นะครับนะไม่แน่เดี๋ยวดึกๆคุยกันใหม่นะครับเดี๋ยวลุงมงคลอาจจะ เอ่อเขาเรียกว่า ไลฟ์ เอ่อไลฟ์ในเต็นท์นะครับนะไลฟ์ในเต็นท์นะ ไลฟ์ในในเต็นท์นอนนะครับ <laughs> นะว่าอ่ะอ่ะเดี๋ยวลุงมงคลก็จะนอนให้ดูมั่งนะครับนะเดี๋ยวจะถ่างขาให้ดูเลยนะครับนะ เนี่ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวถ้านอนในเต็นท์เนี่ยเดี๋ยวจะเกาหำให้ดูนะครับ <laughs> นะว่าเกาหำข้างนอกอายเขานะครับ เออ อาขึ้นแล้วนะครับท่านนายราชพลขึ้นเขาหัวไหม้เลยจริงนะครับนะท่านนายมาเนี่ยจริงคนหัวล้านๆเนี่ยครับโดนแดดเผาเนี่ยนะ <laughs> นี่เห็นไหมล่ะเห็นไหมนั่นแหละนะครับเออแล้วสองร้อยคูณสองร้อยมันจะเหลืออะไรครับแต่มันก็รักษาสภาพดีนะครับเนาะสองร้อยคูณสองร้อยรักษาหัวดีมากเลยนะครับ <coughs> อ่าละเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราลงพอแค่นี้ก่อนนะครับเนาะเออเดี๋ยวหน้าแต่ลงแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นใหม่นะครับสวัสดีครับ